สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ NETZ TV นะคะ ในเกม ชื่ออะไรนะ <laughs> Trash Sailors นะคะ เป็นตัว demo นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ลองมาเล่นดูเฉยๆนะคะ ซึ่งเกมนี้ผู้พัฒนาเดียวกันกับ Graveyard Keeper นะคะ หรือถ้าเกิดพูดถึง Graveyard Keeper ยังไม่รู้จักก็ ผู้พัฒนาเดียวกันกับ Secret Neighbor แล้วคือแบบ ผู้พัฒนาเนี่ย เกมแต่ละเกมเขานี่แบบว่าได้คำวิจารณ์แง่บวกทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เกมนี้นะคะ เราจะเล่นเป็น ซาเล้งในทะเลนะคะ จริงๆมันเป็นเกมที่เน้นให้ co-op นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> เล่นคนเดียวก่อน เดี๋ยวต้องลองรีวิวดูก่อนว่าเป็นไงมั่ง เดี๋ยวขอดู setting ก่อน โอเค ต้องกด A ก็คือ ใช้ ก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เล่นยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูกัน มี tutorial แล้วก็มีด่าน Crocodile Arctic Trash ก็คือเราจะเป็นซาเล้งไปเก็บขยะหลายๆที่นะคะ เริ่มที่น้ำนิ่งก่อน เป็น tutorial ก่อน ลองดูก่อนว่าเล่นเป็นไง อันนี้มี character หลายตัวเนี่ย มีฟรานซิส เฮอร์แมน แมรี่ บารอน เราเป็นฟรานซิสดีกว่า ดูแบบว่าเหมือนพวกคนติดเกาะ <laughs> โอเค เหมือนเราควบคุมได้2ตัวหรือเปล่า อ๋อ นี่คือแค่ตัวเดียวอยู่ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ คือสร้างต่อเติมเรือนะ อ๋อ โอเค เมื่อกี้มันมีตัวเลขอยู่ที่ถังใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้หมดแล้วนะคะ มา ต้องกดอีกที แพ้แล้วเนี่ย มีหลุมเต็มไปหมดเลย มีรูเต็มไปหมดเลย เราต้องซ่อมอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ คือเราต้องเล็งใช่ไหม โอเค เล็งไปที่ขยะค่ะ ดึงเข้ามาแล้วก็เอามาเก็บ อ๋อ มาเก็บลงกอง โอเค อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนเครื่องรีไซเคิลนะ ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย เราไปตกอีกได้ไหม อ้าว ไม่ใช่ อ๋อ ต้องเอาตามสูตรข้างล่างใช่ป่ะ โอเค เข้าใจแล้ว เมื่อกี้เหมือนเราใส่ผิดไปอันหนึ่ง โอเค ก็จะได้ชิ้นส่วนมา 5 อันนะคะ แล้วก็เอาไปต่อเติมเรือได้ นี่ ทำให้เรือหายเป็นหลุมเป็นบ่อ เรือก็จะไม่รั่วนะ เอาจริงเรือมันลอยได้ไงก่อน <laughs> จริงๆมันเป็นแค่แพไม่ได้เป็นเหมือนเรือใช่ไหม โอเค ไหน หายไปไหนแล้วขยะ มันเคลื่อนที่เร็ว ตกขยะ เอามา เครื่องปั่นน้ำผลไม้ แล้วก็เก้าอี้ โหพอจะตกแล้วหายเลยนะ อ้าวไม่ทันแล้ว เหมือนมีเวลาจำกัดด้วยเหรอ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วเราดูเวลาตรงไหนนะ อ๋อ ดูเวลาที่เครื่องใช่ไหม แล้วกัน อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเวลาจะหมดอีกแล้ว นี่ทันแล้ว โอเค อุ๊ย คืออะไรอะ <laughs> อ๋อ เหมือนเราซ่อมเยอะเกินใช่ไหม มันก็เลย เมื่อกี้เหมือนเราแบบว่าใส่ของเข้าไปเยอะนะคะ มันก็เลยแบบว่า เครื่องระเบิดออกมาให้ชิ้นส่วนออกมาเยอะเลย อ๋อ ทุกอันก็คือซ่อมได้3ที โอเค อันนี้เราเอามาใส่เครื่องนี้ อ๋อ เอามาเติมเชื้อเพลิง ให้กับ เครื่องยนต์ สตาร์ทเครื่อง อ๋อ ไปได้แล้ว อ๋อ นี่คือเป็นบังคับ โอเค <laughs> ได้แล้ว ไหน ใคร ไหนอ่ะ เดี๋ยวต้องหยุดก่อน อ๋อ โอเค เนี่ยช่วยคนขึ้นมาคนหนึ่ง แล้วก็นี่คือเราสามารถสลับตัวได้นะคะ เนี่ย อันนี้คือสลับตัว กด ปุ่มขวาบน อันนี้คือเราใช้จอย อ๋อ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้วิ่งได้เร็วขึ้นก็ต้องมาช่วยกัน ขับ อันนี้คือเราต้องใช้สองฝั่งมาเนี่ย อ๋อ โอเค ใช้นี้บังคับก็ได้ เดี๋ยวจะชนป้ายแล้ว ชนป้าย โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ กระโดดที่ขอบ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ๋อ กระโดดที่ขอบเพื่อ อุ๊ย เมื่อกี้เหมือนกระโดดที่ขอบเพื่อ เลี้ยวเรือนะคะ เราก็ต้องคอยเก็บของเรื่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวชนเสา โอเค อันนั้นอะไรอ่ะ มีเรือเล็กอยู่ด้วย เดี๋ยวไปควบคุมนี่ก่อน อ๋อ อันนี้กระโดด กดผิด เลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อน ชนแล้ว เดี๋ยวเราจะหยุดเรือยังไงอ่ะ <laughs> สตาร์ทแล้วหยุดไม่ได้ ซ่อมก่อนแล้วกัน อันนี้คือผ่านด่านแล้วบอ แหมวันนี้ทำงานได้ไม่ดีนะ เป็นซาเล้งที่เก็บขยะได้นิดเดียวเอง โอเค <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น เกมซาเล้งในทะเลนะ ลองไปดูที่ด่านอื่นบ้างนะคะ ทีนี้จะเจอปัญหาคือ มีจระเข้เข้ามา จริงถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนได้น่าจะสนุกเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องไอ้นี่ก่อนปะ เดี๋ยวนะ อันนี้มีอะไรเพิ่มมาด้วยนะ อ๋อ เป็นของประกอบฉากเฉยๆ อ๋อ พอจะตกแล้วมันหาย หายไปเลยไม่เห็นเลย นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือปีนขึ้นไปดูได้เหรอ อ๋อ มันจะเห็นไกลขึ้นนะคะ อ๋อ แล้วก็มีแสงสว่าง โอเค เอาไว้ส่อง โอเค ที่จริงเกมนี้เหมาะเล่นกับเพื่อนมากเลยนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนได้นี่น่าจะสนุกเลยนะ แต่เดี๋ยวบังคับอีกตัวให้เข้ามาข้างในก่อน <laughs> อ้าว ไปละ เดินทางละ แล้วก็จริงๆเราควรจะต้องคอยตกของมาเพิ่ม อุ๊ย นั่นจระเข้นี่นะ เอ้ย บังคับเรือ บังคับเรือ เออ เดี๋ยว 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 ชนแล้ว เฮ้ย ด่านนี้จระเข้มันเยอะมากอะ เราจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ซ่อมก่อน เอาของหมด อุ้ย เดี๋ยวตกไม่ทัน โอ้ตกอะไรเนี่ย โอเค ตุโมะ เรามาถูกทางไหมเนี่ย ไม่มีคนนั่งอยู่ด้วย เอ้ย อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ นี่สู้ได้ อ้าย ตกน้ำ โอเค เข้าใจแล้ว มันมีหลายอย่างนะเนี่ย เดี๋ยว เรือชนอีกแล้ว <laughs> ชนประจำเลย เดี๋ยวนะ เครื่องยนต์เป็นอะไรหรือเปล่า เหมือนจะพังเลยอะ ทุลักทุเลมากนะคะ เล่นคนเดียว <laughs> เอากดผิด อ๋อ นี่ต้องฟันปากมัน โอเค เป็นจระเข้ตัวใหญ่ เดี๋ยวควบคุมเรือหน่อย โอเค เฮ้ย เรือจะจมแล้วอะ เรือจม เรือจมค่ะ ตาย <laughs> โอเค อันนี้เรามาได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เพิ่งมาแค่ 50% เหรอเนี่ย แล้วมันอาจจะยากไปที่จะเล่นคนเดียวนะคะ แต่ว่ามันก็สนุกดีนะ ถ้าเกิดได้เล่นกับเพื่อนน่าจะแบบว่าช่วยกันได้เยอะ แบบคนนึงเก็บของ คนนึงสู้จระเข้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปเล่นดูได้นะ ใน Steam มีปล่อย demo อยู่นะคะ แล้วก็แต่เกมค่ายนี้แบบสนุกแทบทุกเกมนะคะ ลอง ไปดูได้เลย <laughs> แต่ต้องมีเพื่อนเล่นแหละ ไม่มีเพื่อนเล่นแบบกลายเป็นยากไปเลย เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะคะ ก็เท่านี้ก่อนละกันนะ สวัสดีค่ะ